穴があったら入りたい。そうか。
鬼になれ杏寿郎。
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีอ่าแฟนๆเกม ROV ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ CENTAUR นะครับผม คลิปนี้นะครับก็มาอยู่กันในตัวละคร Nakroth อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเกมนะครับที่แจมห้องกับพี่โอดินนะครับ ก็คือเล่นกับพี่แกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงเหมือนคลิปที่แล้วเนี่ย อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าผมกับพี่แกเนี่ยย้ายกันจากการคุยในเกมนะครับ ไปคุยในดิสกันแล้วนะ คุยไปคุยกันใน Discord นะครับ อ่าเพื่อนๆก็น่าจะไม่ได้ยินเสียงทั้งของผมแล้วก็ของพี่เขานะครับ อ่ะ เรามาเข้าสู่เกมกันเลยนะครับ เริ่มเกมมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ Nakroth ก็ผมจะเริ่มฟาร์มนะครับที่ buff ฟ้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะไหลฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยอาจจะเบื่อเลยแหละนะครับ อาจจะเห็นตัวละครจนเอียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nakroth ชาร์ลอตนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตัว main ของผมเนี่ยคือ Nakroth นะครับผมแต่ก็คือด้วยส่วนตัวผมมาผมเล่นได้ทุกเลนอยู่แล้วนะครับ ยกเว้น roam ที่ผมก็เล่นเป็นนะ แต่ผมว่าไม่ค่อยอยากเล่นนะครับ มันเป็นตำแหน่งที่หน้าที่มันเยอะเกินไปนะครับสำหรับ roam นะ ผมเลยไม่คิดจะเล่นนะครับ แต่ถามว่าเล่นเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เหมือนช็อตนี้ชาร์ลอตเขาจะห้าวนะครับ ผมน่าจะเก็บเขาได้อยู่นะ โบโบโอเค ผมเก็บชาร์ลอตฝั่งเขามาได้นะครับ จริงๆเนี่ย ตาเนี้ยมันต้องเป็นผมเองนะครับที่กดชาร์ลอตแต่ว่า <laughs> ฝั่งตรงข้ามเขากดมาก่อนนะ ผมก็เลยแอบหมั่นไส้นิดนึงนะครับ เลยหยิบตัว main ออกมาเลยนะครับ เพื่อมาไล่ฆ่าเขาเลยนะ เหตุผลที่ผมไปฝึก อ่าเดี๋ยวนะ อ่าโอเค เหตุเหตุผลนะครับที่ผมไปฝึกชาร์ลอตเนี่ย เพราะผมมองว่าตอนนี้ชาร์ลอตมันเป็นตัวละครที่ดีนะ มันไม่ได้ถึงกับขั้นโกงนะครับ มันก็ยังมีแพ้ทางบ้างนะครับ ชนะทางบ้างนะครับ ในในเลนของ off นะ แต่ว่าผมมองว่าตัวมันค่อนข้างจะครบเครื่องนะ ผมเลยอยากฝึกชาร์ลอตแล้วก็อยากเก็บเม็ดนะอ่ะช็อตนี้ผมก็โดนเอลสูซูมเก็บงานไปนะครับ ที่เอ่อเลนมังกรนะ แต่ว่าได้มังกรมานะครับ แต่ว่าโดนเอลสู shutdown ไปนะครับอ่าวีเลนเราน่าจะได้ชาร์ลอตอยู่โอเคสวย เหมือนไวโอเขาจะมาป่วน buff ฟ้าของผมนะครับ เขาน่าจะได้ไปนะ โอเคเขาได้ไปละไม่เป็นไรผมน่าจะได้แรดอยู่นะครับ โอเค อีลินได้ไปนะครับ อ่าถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะเห็นตัวละครตัวอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมีแวะไปเล่นตัวอื่นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าหลักๆในช่องผมเนี่ยที่เพื่อนๆอาจจะเห็นบ่อยนะครับ ก็คือ Nakroth กับชาร์ลอตเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาผมเล่นตำแหน่งป่าจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรเหมือนกันนะ ก็เลยหยิบตัวที่อ๋อ เล่นเป็นเล่นได้นะครับ ออกมาเล่นดีกว่านะ แต่ว่าจริงๆเล่นป่าผมก็ถนัดแทบทุกตัวนะครับ แต่อย่างที่บอกไปคลิปก่อนๆนะครับ Nakroth มันเป็นตัวละครที่ครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างนะครับ อาชอนนี้เหมือนเขาจะเปิด dark กันนะ โอเค ผมน่าจะ ลาดได้อยู่ โอ้โห ลาดไม่ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร ผมเก็บเขาเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเก็บได้อยู่นะ โอเค สวยนะครับ ได้ไวโอมานะ แล้วก็ไหลที่ buff ฟ้าเขาต่อเลยนะครับ อ่ะผมก็ได้ buff ฟ้าเขามาแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเอลซูเนี่ยผมก็อยากที่จะฝึกให้ช่ำๆเหมือนกันนะครับเหมือนเขาอยู่พุ่มหน้าผมนะช็อตนี้ผมโดนผมงัดแน่นอนนะครับ ก็คือ Nakroth เนี่ยถ้าถ้าตอดได้ก็พยายามตอดนะครับเพื่อให้เพื่อนร่วมร่วมทีมในเลนนะครับเขาพอจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับใครอยากเล่นกับผมใครอยากเล่นกับพี่โอดินสามารถไปแจมได้นะครับที่ stream ของพี่โอดินเขานะครับ เหมือนเขาน่าจะไลฟ์เกม อาร์ วี ทุกวันนะครับแต่ว่าจะมาดึกๆหน่อยนะเพราะว่าช่วงเช้าๆถึงช่วงเย็นๆเนี่ยพี่แกเขาไลฟ์เกมอื่นอยู่นั่นเองนะครับ บนสามตัวสี่ตัวเลยนะผมต้องถอยนะครับเพราะว่าไม่น่าจะไหวกับเลนบนตอนนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งเขามาเยอะเกินนะ แล้วก็ผมยังอยู่ในช่วงต้นเกมด้วยนะครับ แต่ถ้าผมงัดตอดได้ผมก็จะทำ ดูซิว่าฝั่งเขาจะมีตัวอะไรให้ผมงัดได้ไหมนะครับ โอ้โห โอ้โห โคตรแรงผมบอกเลยแรงจัด ผมน่าจะเข้าไม่ได้แล้วนะครับน่าจะเลือดน้อยละ โอเคผมก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าต่อสี่นะครับค่อนข้างจะสูสีเลย แล้วก็ Object เนี่ยก็พอๆกันนะครับผมได้มังกรนะครับเขาได้ Dark Slayer นะครับ ช็อตนี้วีเลสเราน่าจะไหวอยู่นะครับ โอเคกลางเราไปแล้วนะครับ มาหลอดเราบินไปแล้วนะครับ มาหลอดนี้ก็เป็นพี่โอดินนะครับที่ที่เขาเล่นนะ เขาชอบเล่นตัวที่แบบบูแหลกนะครับ เหมือนเพื่อนเราเปิดมังกรกันนะครับผมน่าจะโอเคสวยได้อยู่นะครับ ผมก็กลับมาฟาร์ม buff ฟ้าต่อนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ Nakroth ในช่วงต้นเกมก็ ช็อตไหนที่ทำ damage ได้ก็ควรทำนะครับ ช็อตไหนที่เราคิดว่าทำ damage ไม่ได้เราก็อย่าไปเสียเวลา ตรงนั้นนะครับ ก็กลับมาฟาร์มนะครับ หรือไม่ก็ไปทำเลนอื่นก็ได้นะครับ ไปออฟเอา object ให้ทีมอย่างนี้ก็ได้นะครับ เหมือนชาลอตเราห้าวกับเอรันดอร์นะครับช็อตนี้ เอ้าแต่เป็นเอรันดอร์เราที่ตายนะครับ แต่ยังดีนะที่วีเลเขาเก็บงานมาได้นะ แล้วช็อตนี้ไวโอเลือด low จัด ผมบอกเลยว่าผมเข้าแน่นะช็อตนี้ โอเคสวยนะครับ ได้ไวโอเลตมาแต่ผมไม่ได้ฆ่านะ แล้วลูอี้จังหวะนี้จะ warp กลับบ้านงั้นหรือ ก็เหลือแล้วกับเอลสุนะครับ อ่ะผมก็ <laughs> รับกระสุนให้เขานะ ช็อตนี้ แลดห้าวเป้ง โอ้โห ไม่ตายนะครับ เสียดายนะ ถ้าผมได้ดาบคีนี่ ถ้าติดคีอาจจะเกือบเกือบตายอยู่นะครับ ไม่แน่ก็อาจจะตายเลยนะ ใครที่ติดตามตัวละครชาร์ลอตนะครับ ก็รอกันหน่อยนะ ยังไงก็ทำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เหมือนมันจะกลายเป็นตัว main ผมไปแล้วนะ ตอนนี้ ก็พยายามเล่นให้มันติดเม็ดนะครับ คือ Nakroth เนี่ยผมติดเม็ดฟ้าไปแล้วนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมน่าจะพอแล้วนะครับ คือไม่อยากกดตัวละครเดิมๆซ้ำๆทุกเกมนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็ อยากชนะมากๆนะครับ ในบางวันก็เลยแบบว่า draft แก้ทางเขาไปเอาแล้วกันนะครับ ดีกว่าเรา เก็บเม็ดตลอดตลอดทุกตานะครับ มันจะทำให้เราเบื่อด้วยนะ ทำให้เราเล่นตัวละครนั้นไม่ค่อยสนุกนะครับ อ่าและแรดห้าวอย่างนี้ผมก็ ulti เก็บงานไปได้นะครับ โอ้โหแต่ผมรับกระสุนให้อีลินไม่ทันนะ ตัว damage เราตายไปแล้วหนึ่งนะครับ ช็อตนี้น่าจะต้องถอยนะ เพราะว่าน่าจะเล่นต่อไม่ไหวนะครับ เขาเหลือ carry สองตัวเลยนะ เหลือเอลซูกับไวโอนะครับ เออผมลืมบอกนะเกมนี้เป็นไวโอเลตนะครับที่ป่า ไวโอเลต jungle นะ ผมว่าก็เล่นได้นะครับ เล่นได้เลย ตอนกดมาผมก็แอบกลัวๆอยู่นะครับ ที่ไวโอเลตเขาเล่น jungle นะ เพราะว่า late game เนี่ย ถ้าตัวยืนให้เขาดีๆแล้วเขาจ่าย damage ฟรีนะ ผมบอกเลยแม่งโคตรแรงนะครับ ส่วนนี้ก็รอทีมเกิดกันครบนะครับ อ่า เหมือนไวโอเขาเปิดมังกรนะ แรดเขาก็อยู่ด้วยนะ ผมน่าจะเข้าไปลวงเขายากนะครับ น่าจะพอโซนๆเปิด map ให้เพื่อนร่วมทีมเห็นได้อยู่นะครับ โอเคเขาไม่เอาละ แล้วบอกเลยแรดช็อตนี้ห้าวนะครับ ผม ulti ปุ๊บปั๊บ skill หนึ่ง skill สองเก็บงานไปได้นะครับสำหรับแรด เหมือนชาร์ลอตเขาจะไหลที่เลนล่างแล้วนะ น่าจะ ฆ่าเขาได้นะ น่าจะฆ่าเขาได้ โอเค สวยนะครับ ช็อตนี้เนี่ยผมจำได้เลยนะ ผมน่าจะแบบว่ารีบมาลาดนะครับ ช็อตนี้ เพราะจังหวะมันช่างเหมาะเหม่งเหลือเกินนะ ฝั่งเขาน่าจะต้องเสียเวลาการป้อมนะ ผมก็เลยเปิด dark ดีกว่านะครับ น่าจะได้ dark อยู่นะ วีเลสเราก็ไปโซนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือน buff ฟ้าผมจะเกิดอีกรอบนะ ต้องแวะเอา buff ก่อนนะครับ เอ่อ แต่ patch นี้เนี่ยของ Nakroth นะครับ ผมอาจจะเล่นไม่เหมือน เอ่อ คนปัจจุบันนิดหนึ่งนะ เพราะว่าคนที่เล่นเขาเล่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ เวลาเขาเล่น Nakroth เนี่ยผมเห็นเขาไม่ออกรองเท้ากันเลยนะ มีแต่ผมนะครับ ที่เวลาผมหยิบมาเนี่ยผมจะออกตลอดเลยนะครับ แต่ว่าในช่วง late game นะครับ ก็มีบางเกมนะที่ผมขายรองเท้าทิ้งนะครับ แล้วก็ออกเป็นเอ่อ full damage นะครับ อย่างที่เขาเล่นๆกันในปัจจุบันเนาะ เหมือนช็อตนี้เขาจะเรียกเพื่อนตรงที่เลนล่างนะ แต่ผมน่าจะเข้าไป พอถูๆไถๆ damage ได้อยู่นะครับ โอเค สวยนะ ได้มาสองตัวเลยนะครับสำหรับเลนล่าง เราก็ได้ป้อมฟรีนะครับ อ่าไวโอเลตและช็อตนี้เขาห้าวจัดนะ ผมบอกเลยแล้วเก็บไปได้นะครับ เขาตายห้านะ โอ้โอ้ป้อมตี เกือบตายนะครับ อืม น่าจะจบบ้านไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเกิดกันหมดแล้วนะครับ น่าจะต้องถอยเนาะ สำหรับช็อตนี้นะครับ แต่ได้อยู่นะ เขาเสียบาแลกกลางไปนะครับ ทำให้ทีมเราค่อนข้างจะ เล่นง่ายนะครับ เราสามารถดันกลางขึ้นไปบ่อยๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่า เราเลือกที่จะ ทำเลนอื่นนะครับ ขึ้นไปก็ได้นะ เพื่อเป็นมันเป็นการกดดันทีมตรงข้ามนะครับ เป็นการกดดันศัตรู แล้วมาหลอดได้ไหม พี่โอดิน ผมรออยู่ ผมรอดูอยู่ โอเคไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะ ผมก็ไหลไปทำบนนะครับ เนี่ยถ้าแต่ว่าเวลาเพื่อนๆเล่น Nakroth เนี่ยเพื่อนๆต้องรีบคิดนิดนึงนะครับ ว่าเราทำอะไรได้เราทำอะไรไม่ได้นะจริงๆผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับ ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ว่าเวลาผมเล่นเนี่ยเออผมอยากจะแชร์ข้อมูลนะว่ามันเล่นประมาณนี้นะสำหรับผม ก็ไม่งกอยู่แล้วนะครับสำหรับเทคนิคต่างๆนะผมก็จะบอกหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไร แต่เล่น Nakroth เนี่ยผมค่อนข้างที่จะคิดไวนิดนึงนะถ้าช็อตนี้ผมคิดว่าไม่ได้นะผมก็จะโยกไปทำอย่างอื่นเลยนะครับ ไม่เสียเวลาตรงนั้นจนเกินไปเนาะ เหมือนช็อตนี้พี่โอดินเขาเข้าไปล้วงนะ ชาร์ลอตเขาน่าจะไล่ฆ่าผมนะครับ น่าจะหิวผมจัดเลย อะไรเอ็นรอเราไปปิดหลังนะครับ โอ้โห แล้วตอนนี้พี่โอดิน โดนฆ่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหม คือผมเล่น Nakroth เนี่ยผมแทบจะไม่ได้ warp กลับบ่อเลยนะครับ warp น้อยมากนะ เพราะตัวละครมันเนี่ยดูดเลือดค่อนข้างดีนะ คือมี item ดูดเลือดแค่ชิ้นเดียวเนี่ยโอ้โหสามารถดูดเลือดเต็มหลอดได้เลยนะครับ ด้วยความที่ตัวละครมันเลือดน้อยนะครับ แล้วมันก็บางมันเลย อ๋อดูดเลือดได้ไวนะครับ เลือดเต็มได้ไวนั่นเอง ช็อตนี้ผมก็เสียสละนะครับ เอา บนเลยนะ จริงๆเนี่ยไอช็อตนี้นะผมไม่คิดว่าผมจะรอดนะครับ แล้วก็แอบกลับไปปาดไวโอทีหนึ่งนะครับ คือบอกเลยถ้าเมื่อกี้เขา ulti เร็วกว่านี้นิดนึงเนี่ย กับกระสุนมา อุ๊ย กับกระสุนมาเดี๋ยวผมอาจจะตายได้เลยนะครับ ช็อตนี้ก็ได้บาแลกบนฟรีไปนะครับ แล้วพี่โอดินเปิดไฟฮะจังหวะนี้แล้ววีเลนเราเข้าไปควงสว่านเรียบร้อยนะครับ ได้เอลสูเข้ามานะ อ่า ตอนนี้เขาเหลือสี่ตัวแล้วนะครับ ซึ่ง damage เขาตายไปหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเอลสูมันเป็นตัวเดียวเนาะที่มันสามารถ poke เราระยะไกลได้นะครับ แบบตอดเลือดเรา แล้วไวโอช็อตนี้แหลมจัดผมบอกเลย ถ้าโผล่มาอีกรอบนะผมเอาเขาแน่นะ มาไหมโอเคไม่มา ไม่เป็นไร ผมน่าจะปิดเลนล่างได้นะครับ ถึงเราจะกันโอเคสวย <laughs> กำลังจะบอกว่าผมจะไปปิดเลนล่างนะ แต่เอรันดอร์เขาเก็บงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเราน่าจะได้ dark ชิวๆเลยนะ โอเคสวยนะครับ ก็ถ้าเวลาเพื่อนๆไปดู stream ของพี่แกนะครับ แล้วเห็นผมแบบหัวร้อนผมด่าเนี่ย อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าไปคิดนะว่าเป็นคนละคนนะครับ ก็คือคนเดียวกันแหละนะ คือเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะแทบจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องจริงจังนะ ยิ่งเกมไหนผมจริงจังเนี่ยผมจะจริงจังมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ด่าแหลกอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนแลกเขาจะห้าวจัดเลยนะช็อตนี้แล้วผมปาดไปนะครับ โอเคสวย น่าจะได้หมดนะอย่างนี้ อืม ผมปาดป้อมเลยแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ให้โอกาสเขาดีกว่านะ โอเคสวยก็จบกันไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูปริมาณ damage ที่ผมทำไปได้ แต่ลูกเพจพี่เขาน่าจะเล่นดีเลยนะครับ เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ ยิงสำหรับคนที่อ๋อเล่น เล่นเอเลนดอร์นะครับ เขาจะเป็น main carry นะ เขาเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ค่อยแหลมมากนะ อ่า rank ผมตอนนี้ก็อยู่ที่ Com สองนะครับ อ่า ผมก็ได้ M มานะครับในเกมนี้เนาะ อ่า คะแนนนะครับก็อยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง เลยนะ อันนี้ก็เป็น skin คู่ใจของผมเลยนะครับ <laughs> Nakroth สายฟ้าผมชอบมากเลยนะสำหรับ skin นี้ อ่ะ สกอร์ที่ผมทำไปได้นะ ผมฆ่าไปเจ็ดนะครับ ตายไปแค่หนึ่งนะคะแนน สิบจุดหนึ่ง นะครับ อืม ส่วนพี่โอดินก็ นั่นแหละ สไตล์พี่แกนะครับ เอาเรามาดู item กันนะครับสำหรับ item ผมก็ออกโซลิเวอร์นะครับ อ่า โอมิอาร์มรองเท้าต้านสถานะนะ ดาบคีโบเคนนะครับ แล้วก็เกาะเกิดนั่นเองนะ อืม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไร แล้วก็ในช่วง late game เนี่ย ผมอาจจะขายรองเท้าทิ้งนะครับ ออกเป็นดาบถึกมาบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะสับเป็นแข็งบ้างอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์เกมนะครับ แต่ว่า item หลักๆที่ผมจะเล่นในช่วงต้นเกมนะครับ ถึง late game ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ยผมจะขายรองเท้าต่อเมื่อผมรู้สึกว่า ทีมเรามันขึ้นบ้าน เอ่อ ขึ้นบ้านยากจริงๆนะครับ ผมถึงจะขายรองเท้าทิ้งออกเป็นอย่างอื่นนะครับผม อ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เพื่อนๆเนี่ยไปแจมสตรีมเมอร์กับพี่โอดินเขาได้นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ CENTAUR สวัสดีครับ